สอบถามความรู้สึกแต่ละคนครับ อ่า
มันมากเลยครับ
ทำไมไม่เอาตาลหัวเหลือง
ต้อมกันครับต้อมกันครับ
มันมากเลยครับ ทุกรสชาติของชีวิต เหมือนเป็นต้มยำกุ้งในทริปเดียวอะไรเงี้ย
โอ้ขนาดนั้นเลย
ขนาด
โอ
จาพนม
นั้นเลยครับ
เคครับผมอืมพี่เอกครับพี่เอกครับเป็นไงบ้าง
ยังไง
ครับ
ครับผม
สิ่งที่ผมได้มาในทริปนี้หนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวันเป็นสองวันในนี้คือ เป็นการได้บุญนะครับ ได้บุญได้ adventure
พอแบ่งหน้าแบ่งหน้า
ซูมซูมซูม
คือสุดคุ้ม
แบ่งหน้าไปแล้ว
สุดคุ้มมาก ๆ จากสิ่งที่เรามองเห็นที่โรงเรียน
สร้างภาพสร้างภาพ
ดูดูสิ่งแวดล้อมที่โรงเรียนนี่ ดูแล้วก็ดูดีนะครับแต่
คือแต่แต่แต่ที่มันดูไม่ดีคือหมาตัวนั้นนะครับ
เรา แต่เรามองดูแล้วเด็กมีคุณค่ามากขึ้นนะครับ เด็กเอ่อเป็นผู้น่ารักมาก แล้วอาจารย์ซึ่งเป็นการต้อนรับกับพวกเราคณะศิษย์ของเรา ซึ่งเดินทางซึ่งจะเห็นอยู่ในทริปนะครับ เป็นหนเส้นทางที่ว่าบุกบั่นแบบว่าโอ้โหแบบ
ขออนุญาตครับเสียงเสียงไม่ค่อยไม่ค่อยชัดครับขอขอถือไม้นะครับ
คือ ครับขอโทษนะครับผมครับ คือเป็นเส้นทางที่แบบว่าค่อนข้างที่จะหายากแม้กระทั่งรถผมคันนี้ก็ยังเข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวทริปหน้าต่อไปก็คือว่างานวันเด็กนะครับ งานวันเด็กเราก็จะมีมาที่นี่อีกก็คือว่าจะจัดของนะครับ เป็นของพวกเสื้อผ้าของเด็กเล่นที่เราจะมาแจกให้กับน้องๆทั้งหลายนะครับ ในส่วนนี้โอเคครับผมขอบคุณครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอขอขั้นโฆษณานิดนึงนะครับ ขอขั้นโฆษณา